ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ METAVERSE RESOLUTION นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการใช้งานกลุ่มเป้าหมายนะครับ โดยกลุ่มเป้าหมายก็จะมาจากคลิปที่แล้วนะครับผม ก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับ Facebook Conversion API นะครับ สำหรับ Facebook Conversion API ก็จะเป็นการเก็บข้อมูลลูกค้านะครับ ที่เข้ามาในเว็บไซต์ของเรานะครับ ก็เดี๋ยวเราไปที่หน้าต่างตัวจัดการเหตุการณ์ก่อนเลยนะครับ โอเคครับ ก็เมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับ ตัวนี้คือตัวที่เราใช้เก็บข้อมูลลูกค้านะครับ ก็จะเป็น conversion ของเรานั่นเอง คนที่เข้าไปดูเว็บของเรา อันนี้ก็เก็บได้ประมาณ 3,000 คนแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการนำไปใช้งานนะครับ ก็ให้เข้ามาที่หน้ากลุ่มเป้าหมายนะครับ โอเคครับ เราก็เข้ามาหน้ากลุ่มเป้าหมายเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราเข้าไปที่การสร้างกลุ่มเป้าหมายนะครับ แล้วเลือกกลุ่มเป้าหมายที่กำหนดเองนะครับ จากนั้นกดตรงเว็บไซต์นะครับ แล้วก็กดถัดไปได้เลยครับ เมื่อเราเข้ามาหน้านี้เรียบร้อยนะครับ เหตุการณ์ที่เราได้สร้างไว้นะครับ เราไปเลือกตัวนั้นเลยนะครับ ไอเหตุการณ์ที่ผมสร้างไว้ก็จะเป็นชื่อเพจวิวนะครับ ก็คลิกตรงนี้ได้เลย แล้วก็อัตราการใช้งานของกลุ่มเป้าหมายนะครับ 30 วัน ก็ปล่อยไว้แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อกลุ่มเป้าหมายได้เลยนะครับ ผมก็จะตั้งว่า test 1นะครับ ESG 1 คำอธิบายก็แล้วแต่เลยนะครับ Conversion API อันนี้ก็ตั้งตามใจได้เลยนะครับ จากนั้นก็กดสร้างกลุ่มเป้าหมายได้เลยนะครับ ก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับ ก็จะขึ้นมาตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะ ใช้สำหรับยิงโฆษณานะครับ อันนี้ใช้งานได้ทันทีเลยนะครับ ก็เมื่อเราสร้างตัวกลุ่มเป้าหมายเรียบร้อยแล้วนะครับ เราอยากยิงแบบ Look Alike โดยใช้กลุ่มเป้าหมายตัวนี้ เราก็มากดสร้างกลุ่มเป้าหมายอีกรอบนะครับ แล้วก็เลือกไปที่กลุ่มเป้าหมายที่คล้ายกันนะครับ จากนั้นก็เลือกแหล่งที่มานะครับ แหล่งที่มาเราก็เลือกเป็นตัว test 1นะครับ ตัวที่เราสร้างไว้เมื่อกี้เลย แล้วก็ประเทศที่เราเก็บข้อมูลกลุ่มเป้าหมายตรงนี้ ประเทศไทยนะครับ เลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วเลือกขนาดกลุ่มเป้าหมายนะครับ ตรงนี้ อยู่ที่แต่ละคนเลยนะครับว่าต้องการจะเลือกแบบไหน สำหรับผมก็เลือก กลุ่มเป้าหมาย 3 ชุดนะครับ ก็จะเป็น0ถึง1 1ถึง2แล้วก็2ถึง3% นะครับ แต่ละกลุ่มก็จะขนาดประมาณ 700,000 คนโดยประมาณนะครับ แล้วก็กดสร้างกลุ่มเป้าหมายได้เลยนะครับ ก็ตัวนี้ก็จะออกมาแล้วนะครับ กลุ่มเป้าหมายที่เราสร้าง แล้วก็กำลังขึ้นกำลังเพิ่มข้อมูลอยู่นะครับ แต่ก็ใช้งานได้แล้วนะครับ ตัวนี้ ก็จะมีเฉพาะตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ที่เราสร้างขึ้นมา ไอ้3ตัวบนนี่จะเป็น Look Alike นะครับ ส่วนตัวล่างนี้ก็จะเป็นกลุ่มเป้าหมายที่เรากำหนดเองนะครับ สำหรับวิธีการใช้งาน 4 ตัวนี้นะครับ ให้เข้าไปหน้าแคมเปญนะครับ จากนั้น เราก็กดสร้างแคมเปญได้เลยนะครับ แล้วก็วัตถุประสงค์ที่เราต้องการยิงก็สมมุติว่าผมเลือกการมีส่วนร่วมนะครับ แล้วก็แคมเปญการมีส่วนร่วมแบบสร้างเอง อยู่ที่คนต้องการตั้งเลยครับอันนี้ สำหรับผมเลือกสร้างเองครับ เพราะว่าตั้งกลุ่มเป้าหมายง่ายดี แล้วก็งบประมาณนะครับ ก็ใส่ให้เรียบร้อยกดถัดไป หน้านี้ผมข้ามไปเลยนะครับ เพราะว่า จะสอนวิธีใช้เฉยๆ ก็ใส่ข้อมูลยิงโฆษณาปกติของทุกท่านไปเลยนะครับ แล้วก็มาที่นี่นะครับ สลับเป็นกลุ่มเป้าหมายต้นฉบับ แล้วก็ใช้กลุ่มเป้าหมายเดิมนะครับ ตรงนี้ สำหรับกลุ่มเป้าหมายเราจะมาใส่ตรงนี้นะครับ กลุ่มเป้าหมาย มันจะมีขึ้นมาให้เราเลือกนะครับ นี่นะครับ ผมมีทั้งหมด 8 ตัวนะครับ กลุ่มเป้าหมาย แต่ตัวที่เราสร้างเมื่อกี้จะมีแค่ 4 ตัวนะครับ เราก็กดใช้ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็เพิ่มใส่เข้าไปนะครับ โอเค ก็อันนี้ก็ใส่ครบเรียบร้อยแล้วนะครับ กลุ่มเป้าหมายที่เราสร้างเมื่อกี้นึง แล้วเราก็ กดถัดไป ใส่คอนเทนต์ที่เราต้องการยิงโฆษณานะครับ ตรงนี้ แล้วก็กดเผยแพร่ได้เลยนะครับ ก็ง่ายๆนะครับสำหรับวิธีการใช้งานกลุ่มเป้าหมายตรงนี้ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการใช้งาน Conversion API โดยการใช้ข้อมูลลูกค้าในการยิงโฆษณานะครับ ตรงนี้ก็จะค่อนข้างแม่นยำนะครับ ถ้า คนที่เก็บ Conversion มาเรียบร้อยแล้ว แล้วนำมาใช้ยิงโฆษณา ตัวนี้ก็ละเอียดค่อนข้างละเอียดเลยนะครับ สามารถลองนำไปใช้ยิงโฆษณาได้เลยนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ขอจบ การสอนเพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่า หัวข้อนี้ก็ค่อนข้าง ครอบคลุมเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถ นำไปลองใช้เก็บข้อมูลแต่ละเว็บของแต่ละคนได้เลยนะครับผม ก็ขอบคุณมากครับวันนี้ ก็สำหรับใครที่ต้องการอ่านบทความเพิ่มเติมนะครับ ให้เข้ามาที่ www.metaverseresolution.com นะครับผม ตรงนี้ก็จะมีทริคแก้ปัญหา แล้วก็บทความอื่นๆมากมายนะครับ มีตั้งแต่บทความธรรมดาจนถึงบทความพรีเมียมนะครับ บทความธรรมดาก็จะให้อ่านฟรีนะครับสำหรับบทความพวกนี้นะครับ ส่วนบทความพรีเมียมก็จะมีการเสียค่าใช้จ่ายนะครับ เพื่ออ่านบทความนี้นะครับผม ก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ